ใกล้เคียงนะอ่าแล้วถามหน่อยว่าบอกมีผลงานแล้วบอกว่ามีเวลาดูแลตัวเองบ้างไหมอ่ะ
ครับผม มันก็ต้องมีอยู่แล้วเรื่องเรื่องเรื่องนี้มันต้องแบบเออเราทำอาชีพตรงนี้นะเราก็ต้องแบ่งเวลาให้ให้ให้ดูแลตัวเองบ้างครับผม
ค่ะ หรอเคยมีปัญหาแบบผมร่วงเป็นรังแคอะไรอย่างเงี้ยไหมหัวล้านเนี้ย
อายุขนาดนี้ถ้าผมร่วงเลย
อาดูไม่บางคนเป็นอะไรรู้ป่ะรังแครังแคเลยนะเป็นรังแคเคยเป็นไหมคะ
อ่าครับครับ เอ่อเท่าที่เกิดมายังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยใช่ไหมหรอคะแล้วบอกว่าอะไรนะ
ครับ
อยากเป็นไหม
ไม่ไม่ดีมั้งครับ
พี่เขาอยู่ดีๆใจเขาเป็นรังแค โอ้ นะแล้วบอกว่าแล้วเคยบอกว่ามีปัญหาแบบคือมีปัญหาเกี่ยวกับผมไหม
เอ่อรู้สึกว่าจะไม่มีนะเพราะว่า
เคยเคยทำสีผมไหม
เคยครับ
เคยแล้วเกิดปัญหาอะไรบ้างเวลาทำสีผม
สีเปลี่ยนครับเออไม่รู้อะไร
สีเปลี่ยนเหรอ เดี๋ยวปาด้วยเบอร์โทรศัพท์เลย โอ้ เคยทำสีผมไหมเคยเกิดอะไรสีเปลี่ยน
อ่า
ขอบคุณนะค่ะไม่แล้วบอกเคยบอกว่าเจอบอกว่าผมเสียอะไรอย่างนี้เคยไหมพอทำสีผมเนี่ย
ครับผม ไม่เคยนะ
ไม่เคยเหรอใช้อะไรถึงไม่เสีย
ใช้แชมพูปกติปกติครับผม
เหรอ
ปกติ
อ๋อนะ
อ่าฮะ
แล้วบอกว่าใช้ครีมทำสีผมอะไรอ่ะเปลี่ยนสีผมอะไรอ่ะ อ่ะใช้ใช้หลายอย่างใช่ไหม ใช้ยี่ห้อแถวๆนี้แหละ
แถวแถวนี้เลยครับแถวนี้เลยครับ
แถวๆนี้แหละใกล้ๆนี้แหละ
อ่า ครับผม
ใกล้ๆนี้ใกล้ๆนี้เนี่ยบริเวณนี้แหละเออ
อ่า อ่าอ่า
แนวๆนี้แหละ
โอเค
โอ้ยเหงื่อแตก แถวๆนี้แหละ อะไรนะ จะถ่ายรูปแล้วพอแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะให้คุณหมากเนี่ยมอบโชคให้หน่อยเพราะว่าเจออะไรฮะ แชมพูบริเวณนี้เขาเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่ได้
แถวแถวนี้แหละครับแถวนี้แหละครับ
เออ ชี้หมดเลยนะแต่ว่าตอนนี้สำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของ L'Oreal ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปยกมือขึ้นเลยค่ะมานี่เลยเดี๋ยวให้คุณให้คุณหมากแจกให้คุณหมากแจกไดจาก L'Oreal ค่ะ
ห้าพัน
ห้าพัน นะอ่ะมีไหมมีไหม
ยกยกมีไหม
อย่าแย่งกันค่ะที่ยกมือนี่ยกกล้องถ่ายรูปหรือยกมือคะ ที่ยกมือนี่ยกกล้องหรือยกมือคะ พี่ลูกค้าเมื่อกี้นี้พี่ปูนขาลูกค้าซื้อถึงเปล่าคะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลย ยังไงคะ เออ เอออุ้ยทำไมมีแต่คนถ่ายรูปเรานะ
เออเออ
แต่เวลามาดูพี่ขอดูหน่อยมันได้ไหมเมื่อกี้ที่ถ่ายจะถ่ายใครบ้างอะ ไม่มีเราเลยอ่ะเดี๋ยวสุกัสขออนุญาตพูดเกี่ยวกับเรื่องของ L'Oreal ของ Matrix นิดนึง
ครับผม
คือบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆหลายๆคนแบบพอไปตามร้านทำผมลูกค้าจะถามเลยบอกว่าเออชอบทำสีผมแบบจะเลือกสีผมของยี่ห้ออะไรเออเคยเคยได้ยินของ L'Oreal บ้างไหมคะได้ยินชื่อไหมเคยได้ยินไหม
โอ้โหเคยอยู่แล้วครับดังขนาดนี้ใช่
ดังไหม ดังมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเกิดว่ารักคุณหมากอย่าลืมซื้อ L'Oreal กับ Matrix นะคะเอ
ช่วยกันซื้อหน่อยนะครับ
อ เออ
นะ
แล้วเราซื้อหน่อยอะไรเนี่ย ยังไงยังไง ลูกคุณเหรอ
เออ ลูกเขาครับ
อ๋อเหรอตกใจเห็นมายืนอยู่บนเวทีคิดว่าลูกคุณนะคะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวถามก่อนว่าใครซื้อสินค้าจากทาง L'Oreal ครบ ห้าพัน บาทแล้วจะแจกแล้วจ้า จะแจกแล้วมีไหม
ห้าพัน
ห้าพันบาทจะแจกแล้ว นี่ยังไงเนี่ยเมื่อกี้สุกัสเดินไปมีนะอ่ะแล้ววิธีการดูแลตัวเองอย่างอื่นเนี่ยนอกจากบอกว่าพอเห็นบอกว่าคิวตอนนี้แน่นมากกว่าจะจองตัวได้นี่ประมาณแปดปีที่แล้ว
มีไหมอ่ะ เกินไปครับ
อ๋อเหรอ ยังไง
ก็ดูแลตัวเองมันก็มีสองแบบนะครับ
ยังไงบ้างคะ
มันก็มีภายนอกแล้วก็ภายในภายนอกก็คือเรื่องสำหรับผมเนี่ยก็คือ สำหรับผมเองนะก็ก็คือ
อ๋อ สำหรับตัวคุณเอง
ก็รักษาความสะอาดครับผม
อาบน้ำ
มันสระผมอาบน้ำ
บ้าง
ไม่บ้าครับทุกวันครับ
ไม่เพราะบางคนแบบอาบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อาบทุกวันอาบทุกวัน
นะ อาบทุกวันใครอาบน้ำบ้าง
อ่า
อาบน้ำบ้างต้องอาบน้ำบ้างนะบางที
อ่าสำหรับอ่า
ใช่นะคะแล้วบอกว่าคือหลายๆคนอาจจะบอกว่าเคยเจอแบบอุ๊ยใช้แชมพูอย่างอื่นใช้แบบว่าผลิตภัณฑ์อย่างอื่นแล้วผมเป็นรังแคแต่คุณไม่ยังไม่เคยเจอเลย
ยังยังไม่เคยครับโชคดีครับ
หรอแล้ว เฮ้ยแล้วเคยบอกว่าไปสระตามร้านแล้วแพ้อะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
ตามร้าน เป็นคนที่ไม่แพ้เลยเลยอะ ยังไงเกิดมาไม่เคยแพ้เลยเลยเหรอมีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยัง
นั่นแหละครับกำลังจะบอกว่าแพ้ผู้หญิง
โอ๊ย แพ้ผู้หญิง
ครับ
ถามหน่อยว่าผู้หญิงอายุประมาณเท่าไหร่ที่แพ้
เอ่อ
สี่สิบ เออโทษนะคุณหมาคุณหมา จะเอาไปทำอะไรคะ
ก็จริงๆก็ได้หมดแหละครับ
ได้หมด
ได้หมดครับถ้า
จริงเหรอ
น่ารักน่ารักเนี่ยได้หมดครับ
สิบแปดได้ไหม
เออ
สิบอายุสิบแปด
ติดคุกนะครับ
อ๋อเหรอ นะ สี่สิบ
ได้ได้หมดครับ
ห้าสิบ
ได้หมด
อ่ะไหนขอสาวขอเสียงสาวที่อายุสามสิบหน่อยเร็ว
ใครจะกล้า
เด็กเขาบอกสามสิบยังแจ๋วนะเออเขาบอกสามสิบยังแจ๋วพี่โทษนะคะอันนี้พี่อายุเท่าไหร่คะพี่แบตหมดหรือยังคะ
อ๋อ
อย่าถามอายุอายุไม่เป็นตัวเลขถามว่าแบตพี่หมดหรือยังแบตกล้องเนี่ย ยังถ่ายหมากได้อีกค่ะ จ้ะจัดไปแบบเต็มๆเลยเอาอย่าลืมนะคะรักหมากก็อย่าลืมค่ะนะคะจะได้บอกว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆใช้อย่างทาง L'Oreal แล้วก็ทางแมทริกวันนี้ค่ะเขามามอบโชคให้นะเพราะว่าใครที่เป็นลูกค้าจากทาง L'Oreal เนี่ยซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาทได้หนึ่งสิทธิ์
หนึ่งพันบาทได้หนึ่งสิ
ให้แจกนี่นี่นี่
ทีวี
ให้ แอล ซี แอล อี ดี ซัมซุงสี่สิบนิ้ว
พี่แพรไปซื้อหน่อย
อ่ะได้นะถ้าจับถ้าจับได้นี่คือบอกว่าต้องต้องใส่ชื่อพี่เขานะ
เออ
เออต้องใส่ชื่อพี่เขานะเออถ้าจับได้เอาไปเลยอันนี้แจกไปเลยมูลค่า
เออ
สองหมื่นสี่พัน บาท
ครับ
แจกไปเลยค่ะหนึ่งเครื่องแต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อสินค้าจากทาง Matrix ห้าร้อย บาทได้หนึ่งสิทธิ์เหมือนกันก็สามารถร่วมลุ้นได้เหมือนกันวันนี้ยังมีแจกพัดลมอีกตัวแจกไว้ป่ะ
เออถ้ามีคนให้แจกก็แจกครับแจกหมดครับ
อ่า นะวันนี้ถามหน่อยว่าขอดูมือลูกค้า L'Oreal แล้วก็แมทริกหน่อยค่ะยกมือหน่อย ใครที่ส่งคูปองกลับไปอ่ะ มีไหม ข้างหลังแปดร้อยเมตรบัตรยี่สิบบาทอ่ะ อยู่ไหมอ่ะ นะโอ้โหระหว่างที่เราชูหาลูกค้าอ๋อมาเออถ่ายรูปหน่อยครับยังถ่ายไม่พอเหรอ อะไรครับพี่ เอาไม้ออกจากปากจะได้เห็นไม้ชัด พี่เวลาถ่ายหนูไม่มีใครบอกงี้เลย เมื่อกี้ถามบอกว่าสุกัสถ่ายรูปได้ไหมได้ค่ะได้ค่ะแต่คิดว่าถ่ายรูปสุกัสอ่ะพี่โจ้ไหมถ่ายรูปพี่หน่อยโอ้โห เออก็จริงถ่ายรูปได้ไหม นะเขาก็ไม่ผิดนะอ่ะตอนนี้ค่ะเดี๋ยวรีบส่งกล่องคูปองกันเลยเอางี้สุกัสทยอยทยอยจับจับรางวัลเดียว
นี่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 
อะไรคะ ห้าห้าพันมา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  เท่าไหร่
ว้าว
เขาซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะนี่ลอรีออลอย่างเดียวเลยนะเนี่ยแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทขอเสียงปรบมือเลย
สุดยอดครับ
นี่แจกแจก อันนี้พี่ต้องได้คูปองแปดใบใช่ไหมแปดใบแล้วก็พี่ก็ไปบอกว่าปาลูกโป่งที่เจนเจแจมบีนะได้แปดลูกดีใจไหมพี่พี่อยากได้ทีวีไหม ไม่ต้องเอาหรอกเนาะ เอาไหม อยากได้อยู่ค่ะระหว่างทีวีกับคุณหมากเอาไปอยู่ที่ร้านจะเอาใคร หล่อเกินไปเอางี้ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามอบให้กับคุณพี่ชื่ออะไรคะพี่แอลร้านอะไรเอ่ย ร้านเส้นผมพี่แอลตอนนี้คือว่ามันมีโปรหนูให้พี่แอลเลือกนะพี่แอลได้รับของฟรียังยังเลยใช่ไหมให้พี่แอลเลือกว่าพี่แอลจะเอาเครื่องหนีบผม L'Oreal หรือจะเอาไดร์จากทาง L'Oreal เอาไดร์ค่ะเอาขอไดร์จากทาง L'Oreal หนึ่งตัว มาเลย
อ้าว
มาแล้วอ่ะ ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกด้วยพี่มีใครเป็นสักขีพยานหนูไหมพี่นะหนึ่งสองสามพี่พี่แอลยิ้มยิ้มดังๆนะ
ยิ้มดังๆเป็นไงพี่
ยิ้มยิ้มดังๆนะ อ่ะ อ่ะอย่าหนูออกให้ก็ได้ค่ะ เอาเอาหนูด้วยเหรอ หนึ่งสองสาม ขอเจ้ามาเพื่อยังไม่หมดเหรออ่ะ อะไรคะออกก่อนนั่นไง พี่หนูไปยืนหน้าร้านดีกว่าเนาะให้เขาอยู่ที่กันนะ ดูสิ ให้ไปยืนหน้าร้านแล้วหนูก็กลับไปยืนหน้าร้านดีกว่าพี่แอลขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่แอลจ๋าพี่แอลยังได้ยังได้สิทธิ์นะอย่าลืมไปหยอดนะอีกแปดสิบแล้วก็ไปปาลูกโป่งนะคะข้างนอกแจกดีนะคะขอบคุณพี่แอลค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะมีอีกไหมมีอีกไหมแจกอีกแจกอีก แจกอีกแจกอีก
มีไหมไม่ซื้อเหรอ
ไม่ รอแป๊บหนึ่ง
ไม่ รวมๆกันแล้วก็ซื้อ
เอางี้ เออ รวมๆกันก็ได้นะเผื่อได้ทีวี
เออ เออนะ
ใช่ไหมเผื่อได้บอกว่าทีวี แอล อี ดี พี่ซื้อไปยัง ซื้อไปยัง อ่า พี่ซื้อพี่ซื้อ L'Oreal ยัง ซื้อมาแมทริกซื้อห้าร้อยบาทได้หนึ่งสิทธิ์จากแมทริกนะอ๋อซื้อหนึ่งพันจาก L'Oreal ได้หนึ่งสิทธิ์พี่ถ่ายกันเมมหมดยังเนี่ย โอ้โห ถ่ายนานจังเลย อ่ะมีอีกไหมมีอีกไหมใครซื้อสินค้าช่วงนี้ค่ะจากทาง L'Oreal ห้าพันบาท มีไหมคะ อ้าวเอานี้ละกัน เดี๋ยวแจกรางวัลของแมทริกก็แจกได้ใช่ไหม หันหน้ามานี้มานี้หน่อย เดี๋ยวขอแจกแมทริกอีกอันหนึ่งนะ ขอแจกแมทริกอีกอันหนึ่งได้ไหมคะอ่ะตอนนี้ค่ะ ใครมีใบเสร็จของทางแมทริกเอ่ย มีไหมคะ อะไรนะคะ ยังไม่กินเลยค่ะ เขาผอมลงทำไมเขาผอมลงอ่ะ ผอมลงเหรอ จริงเหรอไปทำอะไรมา
โดนบังคับ
โดนบังคับใครบังคับคะ
เพราะช่วงก่อนเนี่ยเราปล่อยตัวเยอะเกินไป
จริงนะ
ใช่
แล้วตกลงมีแฟนยังมีแฟนยังคะ
<laughs> ยังไม่มีครับ
ยังไม่มี มีใครจะมียังมีแล้วเหรอ แฟนคลับ
เออแฟนคลับ
ตลอดอ่ะตอนนี้เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวขอแจกรางวัลจากทาง Matrix อีกสักหนึ่งรางวัลแล้วกัน นะแจกได้ไหม ใครใครซื้อสินค้าจากทาง Matrix เอาใบเสร็จมาให้ดูหน่อยขอขอโทษค่ะพี่ฮะ Matrix โอเค อันนี้พี่ซื้อไป Matrix อันไหนอะพี่หนึ่งสองพันห้าจริงๆพี่ได้ของไปแล้วใช่ป่ะหนูให้กระเป๋าพี่อันหนึ่งว่าอ่ะอ่ะกระเป๋ากระเป๋าของกระเป๋าแมทริกไปหนึ่ง ขอกระเป๋าแมทริกไปหนึ่งค่ะ ตอนนี้ใครที่อยากจะถ่ายรูปอย่างเมื่อกี้นี้กับคุณหมากนะคะยังไงเดี๋ยวบอกช่วงหน้าเดี๋ยวจะมีแบบแจกเต็มๆเลยแต่ขอให้อยู่เพราะว่าคุณหมากเนี่ยจะมาแจกทีวี แอล อี ดี ด้วยจากซัมซุงสี่สิบนิ้วค่ะ กระเป๋าหนูล่ะ มีใครดูแลเราไหม กระเป๋าแมทริกยังไง ขอกระเป๋าใส่หนังสือค่ะหนึ่งใบค่ะ คนหายไปไหน
หายไปไหนอ่ะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาให้พี่ดีกว่า เอาล่ะเดี๋ยวให้คุณบอกว่าคุณหมากไปเบรกก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้นะคะ โอเคค่ะเอาขอจะบอกไว้กับคุณหมากด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาใหม่นะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ขอใหม่
ครับ